สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐาน ซึ่งบทเรียนนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับอักษรภาษาอังกฤษ หรือเราเรียกว่า alphabet ซึ่งอยากให้นักเรียนที่ได้ชมวิดีโอนี้นำไปเปรียบเทียบระหว่างอักษรภาษาอังกฤษและภาษาไทย งั้นเรามาดูกันนะครับว่าอักษรภาษาอังกฤษตัวใดจะเท่ากับภาษาไทยตัวใด A เท่ากับสระ B เท่ากับบอใบไม้ C เท่ากับกอควาย D เท่ากับดอเด็ก E เท่ากับสระ F เท่ากับฟอฟัน G เท่ากับกอไก่หรือจอจาน H เท่ากับฮอนกฮูกหรือหอหีบ I เท่ากับสระ J เท่ากับจอจาน K เท่ากับกอควาย L เท่ากับลอลิง M เท่ากับมอม้า N เท่ากับนอหนู O เท่ากับสระ P เท่ากับปอพาน Q เท่ากับคอควาย R เท่ากับรอเรือ S เท่ากับสอเสือ T เท่ากับทอทหาร U เท่ากับสระ V เท่ากับวอแหวน W เท่ากับวอแหวน X เท่ากับกอไก่ Y เท่ากับยอยักษ์ Z เท่ากับซอโซ่ PH เท่ากับฟอฟัน CH เท่ากับชอช้าง SH เท่ากับชอช้าง NG เท่ากับงองู NK เท่ากับงองู สิ่งที่ควรจำสำหรับนักเรียนหลายคนนะครับคงสงสัยว่า แล้วถ้าตัวอักษรภาษาไทยที่ไม่มีอยู่ในนี้นะครับ แล้วเราจะเทียบกับอะไร ก็มีข้อควรจำดังนี้ ถ้าเป็นดอชดา ตอบตัก ถอนฐาน ทอถุง ทอธง ทอนางมณโฑ เหล่านี้จะอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด อาจจะใช้ดอเด็กหรือทอทหารก็ได้ เช่น คำว่าโกรธ เราเขียนทับศัพท์ได้ว่า K R O D ใช้ D หรือ K R O T หรือ G R O T และหรือ G R O D ก็ได้ ส่วนตัวอักษรในกลุ่มพอสำเภาอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบ ดังนั้นจะใช้พอพานหรือบอใบไม้แทนก็ได้ เช่น ลบ ก็จะเขียนทับศัพท์ได้ว่า L O B หรือ L O P ก็ได้ ดังนั้นบทเรียนนี้นะครับก็คงจะทำให้นักเรียนได้ทราบตัวอักษรภาษาอังกฤษพื้นฐาน ที่สามารถเทียบกับตัวอักษรภาษาไทยได้นะครับ แล้วเจอกันในบทเรียนต่อไป สวัสดีครับ